มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดเกิดอะไรขึ้นกับทางด้านน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะพี่น้อง หลังจากเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ในมื้อวานนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะเรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาอย่างมากค่ะพี่น้องเนี่ยกับโชว์ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นฉากแสงสีเสียงไฟทุกอย่างค่ะพี่น้องเต็มที่มากนะคะสิบเต็มสิบบ่หักในปีนี้เป็นปีที่สองแล้วของลำเพลินโชว์นะคะก็ถือว่าสุดยอดถึงแม้ว่าจะเป็นคณะหมอลำน้องใหม่นะคะเป็นคณะหมอลำที่เพิ่งเปิดฤดูกาลได้ปีที่สองแต่บอกเลยนะคะว่าไม่น้อยหน้าคณะหมอลำที่เพิ่นเปิดมาหลายปีแล้วต้องใส่คำนี้คันเว้าถึงเรื่องเต้ยค่ะพี่น้องเต้ยนี่สุดจริงๆนะคะกันคนที่ได้มีการไปเบิงลำเพลินโชว์บอกเลยนะคะว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนเต้ยคักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่ล่ะเป็นจังไดเกิดอีหยังขึ้นกับทางด้านน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะคะเรียกได้ว่าสื่อดังหลายสื่อค่ะพี่น้องได้มีการแห่ทำข่าวน้องฮักแพงกันรัวๆหลังจากเปิดฤดูกาลในมื้อวานเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันสื่อแรกค่ะพี่น้องนะคะสื่อแรกได้มีการนำเสนอนะคะว่าในที่สุดวันที่พ่อแม่ เอฟ ซี รอคอยก็มาถึงสำหรับคู่พระนางคู่นี้ฮักแพงวรัญญาภรณ์กับมานะลำเพลินโชว์ที่มาในชุดลำเพลินย้อนยุคสีเขียวเหนียวซับสดใสพร้อมส่งรอยยิ้มหวานๆฟ้อนงามๆมืออ่อนๆส่งไปยังพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนด้านหน้าเวทีได้ชมอย่างเพลินตาเชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนภูมิใจนะคะที่เห็นสองคนนี้เติบโตในเส้นทางที่ตัวเองวาดฝันและได้เห็นการพัฒนาของทั้งคู่ อันนี้คือหนึ่งสื่อเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือหนึ่งสื่อยังไม่จบ สื่อต่อมาว่าจังไหนสื่อต่อมาว่า มาลัยเปิดวงน้องฮักแพงในวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีที่สองดีใจและยินดีกับฮักแพงกำลังใจสำหรับคนขยันโอ้ยสุดยอดเลยค่ะพี่น้องโอ้ยมื้อคืนนี้มาลัยแตกแตนมากสำหรับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ก็ดีใจกับน้องนำเนาะพี่น้องเนาะว่ากันว่าหกหลักค่ะพี่น้องหกหลักไม่ธรรมดานะคะสุดยอดอีหลีอันนี้คือแฟนเพจที่สองผ่านไปต่อมายังไม่จบนะคะต่อมายังไม่จบยังมีอีกค่ะพี่น้องโอ้เรียกได้ว่าแฟนเพจนี้โพสต์ยาวมากๆเพื่อนนี้มีการเคลื่อนไหวค่ะพี่น้องว่าสุดปังสวยเก่งมาลัยอลังการออร่าจับทุกองศาเรียกได้ว่าฤดูกาลนี้น้องฮักแพงสาวน้อยมากความสามารถจากสาวน้อยลำเพลินโชว์กลับมาพร้อมพลังและความเปล่งประกายสุดปังคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลในครั้งนี้น้องฮักแพงไม่ได้มีดีแค่มาลัยสุดอลังการแต่ยังสะกดทุกสายตาด้วยน้ำเสียงสดใส รอยยิ้มมีเสน่ห์และพลังการแสดงที่เต็มร้อยทำให้แฟนๆหมอลำพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าออร่าจับมาก และที่น่าชื่นชมสุดๆ คือการได้รับแรงสนับสนุนจาก เอฟ ซี อย่างล้นหลามทั้งในงานและทางออนไลน์ ส่งกำลังใจให้อย่างอบอุ่นจนตอนนี้ยอดผู้ติดตามทางแอปสีฟ้าค่ะพี่น้องทะลุ สองแสนสองหมื่น คนแล้วไม่ธรรมดาค่ะพี่น้อง และยังมีคนดูในไลฟ์สดทางช่องทางแอปสีแดงมากถึง สามพันหนึ่งร้อย คนในขณะที่น้องแต่งหน้าเพื่อขึ้นทำการแสดง ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเด็กคนนี้ ความสำเร็จนี้ถือเป็นผลงานความมุ่งมั่นและความตั้งใจพัฒนาอย่างต่อเนื่องของน้องฮักแพงจริงๆ สมกับเป็นดาวรุ่งแห่งเวทีหมอลำยุคใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดในตอนนี้ และที่ขาดไม่ได้เลย ต้องขอขอบพระคุณทีมงานและผู้ใหญ่ใจดีแห่งคณะสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่มอบโอกาสให้น้องฮักแพงได้เปล่งประกายความสามารถบนเวทีอันทรงเกียรตินี้ โดยเฉพาะบอสโจยมนินทร์เฮียน้อย หมอลำไอดอลซอนุชและหัวหน้าวัดศิวดลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จและการพัฒนาของน้องอย่างต่อเนื่อง ผลงานความทุ่มเทพัฒนาไม่หยุดยั้งคือคำที่สะท้อนตัวตนของน้องฮักแพงได้ดีที่สุด ขอให้เส้นทางศิลปินของน้องเต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และเสียงปรบมือจากแฟนๆตลอดไป อู้แฟนเพจนี่โพสต์ได้ยาวนะคะเป็นจังไดหลังจากเปิดฤดูกาลนะคะพี่น้องนะคะสื่อดังหลายสื่อแห่ทำข่าวน้องฮักแพงกันดูรัวเนาะพี่น้องเนาะกะดีใจกับน้องนำและกะนี่แหละค่ะพี่น้องทางด้านเจ้าโตก็คือน้องฮักแพงก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวคือกัน หลังจากเปิดฤดูกาลน้องเคลื่อนไหวว่าอย่างไร น้องก็บอกว่าผ่านไปแล้วกับวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีที่สอง ก่อนอื่นเลยหนูต้องขอขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชพี่วัดและผู้บริหารทุกท่านนะคะ ที่ได้ให้โอกาสหนูได้มายืนณจุดนี้ ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูเด็กน้อยคนนี้ ให้ได้มีที่ทำงาน หาเลี้ยงครอบครัวได้มีชื่อเสียงได้มี เอฟ ซี แฟนคลับ ขาดไม่ได้เลยหนูขอกราบหัวใจ กราบน้ำใจ กราบขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคน ที่อยู่เคียงข้างลูกสาวคนนี้มาตลอดตั้งแต่วันแรก ไม่เคยทิ้งหนูไปไหน และยังคอยส่งกำลังใจส่งมาลัยให้หนูในทุกๆวัน หนูฮักพ่อพ่อแม่เด้อจ้า ฮักจนบ่รู้ว่าสิเว้าคำใด มันรู้สึกปลื้มใจอบอุ่นใจทุกครั้งที่ได้เห็นชื่อพ่อพ่อแม่อยู่เคียงข้างกายหนู บ้านเล็กๆหลังนี้ที่แสนจะอบอุ่น ความรักที่หาไม่ได้ หนูขอขอบพระคุณมาลัยน้ำใจ โอ้ จากหลากหลายช่องทางแฮงค่ะพี่น้อง แล้วก็สุดท้าย สุดท้ายน้องก็บอกว่าขอบคุณพี่นุกเกอร์และพี่เก่งด้วยนะคะ ตลอดระยะเวลาสองฤดูกาลที่พี่ๆคอยช่วยเหลือหนูมาตลอด ไม่ว่าจะเจอปัญหาไหนๆ พี่ๆก็ไม่เคยทิ้งให้หนูโดดเดี่ยว รับทราบปรึกษาช่วยเหลือทุกปัญหาไปถึงเรื่องหน้าผมการแสดงบนเวที เต็มร้อยกับหนูเสมอ รักนะคะ พี่ขออ่าขอให้อยู่เคียงข้างน้องแบบนี้ไปตลอดนะนะคะ สุดท้ายนี้หนูอยากอวยพรให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไป การงานเจริญก้าวหน้ามั่นคง ขอให้อยู่กับลูกสาวไปนานๆนะคะ เป็นจังใด น่าฮักแฮงค่ะพี่น้อง นี่แหละก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงอ่าแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะหลายท่านหลายคนนะคะที่นี่แหละได้มีการ support แล้วก็ได้มีการเอิ้นว่าอยู่เคียงข้างนะคะบ่ว่าสิพ้อปัญหาหยังนะคะน้องพอหันหน้ามาก็เห็นแม่ๆ เอฟ ซี แบบอยู่เคียงข้างน้องอยู่ตลอดแล้วก็น้องก็ขอบคุณสำหรับผู้บริหารทุกคนที่ได้ให้โอกาสน้องได้มายืนจุดนี้ที่เอิ้นว่าเป็นจุดที่เฮ็ดให้ชีวิตน้องดีขึ้นนะคะเป็นจุดที่ทำให้น้องสามารถมีเงินที่จะเลี้ยงครอบครัว แล้วก็เป็นจุดที่เฮ็ดให้น้องอ่าสิว่าจั่งใดล่ะมีมีคนรู้จักนะคะก็คือมีฐาน เอฟ ซี แฟนคลับนั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะก็บ่แม่นเฉพาะคนที่ให้โอกาสน้องต้องขอบคุณเจ้าของนำน้องต้องขอบคุณเจ้าของนำที่น้องเก่งและน้องขยัน แล้วก็น้องฝึกอยู่ตลอดนะคะจนทำให้น้องเก่งและก็เป็นอ่าเอิ้นว่าจั่งใดล่ะหลายคนก็ได้เห็นถึงความสามารถของน้อง หลายคนจั่งได้พากันมาสนับสนุนแล้วก็มาติดตามน้อง จนฮอดเท่าเดี๋ยวนี้วันเถาะก็เป็นญ้อนโตน้องนำน้องก็ต้องขอบคุณเจ้าของนำเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องก็จบลงไปอย่างด้วยดีนะคะสำหรับการเปิดฤดูกาลในครั้งนี้ฤดูกาลที่สองแล้วก็ปังๆนะคะขอให้คิวการคิวงานติดต่อมารัวๆวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอาแล้วนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ